เรียบร้อย แล้วแล้ว เดี๋ยวนายอย่าถอยรถออกไป
อย่าเฝ้าตีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปครับเดี๋ยวแก้มา ผู้พายไหมเดี๋ยวเอาศาสตร์มาดู
นะลูกอยู่ไส
อยู่ข้างหลังเพิ่นนะครับ
อ่าไปไปหยังก็ได้ไปซ่อมรถ
ไอ้ไฟให้ดูมันแตก
โอ้ก็เลยจะไปอัด
แม่เพิ่นขันออกไปอัดเพิ่นว่า
จะอัดจาระบี
ว่าอัดไฟให้ดูมันแตก
อ๋อ แต่ว่ารถนั้นนะตอนนั้น อันนี้ไว้แบบนี้ ยกดั้มไว้ ลูกคาดการณ์ว่าเป็นหยังรถมันคือ ขับลงมา
ขันสายไฮดรอลิกออก น้ำไฮดรอลิกออกปุ๊บมันตกตุ่มเลย
น้ำมันไฮดรอลิกแตกกระจายเลยแมันบ่ลูก ก็คือทับ
หล่นลงมาเลย
หน้าตอนนั้นซ่อมโดนบ่จังเกิดเหตุแบบนี้
ขันครับ
เพราะว่าขันยังบ่ทันได้พอสิบยี่สิบนาทีเลยแมันบ่คะ
ว่าครับขันออกมันก็ตกปุ๊บเลย
โอ้
แต่ผมมาอยู่ข้างหลัง
จ้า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  แต่เพิ่นก็เป็นสร้างบ่
เพิ่นบ่รู้ครับ ผมอยู่ข้างหลังเพิ่น
เออ
แม่นครับ
โอ้กะซ่อมอยู่นำกันแต่ว่าลูกบ่แม่นสร้างซ่อม
แม่นครับผมเป็นลูกน้อง
โอ้เป็นลูกน้องเพิ่นมาขับรถคันนี้
มาขับไปเพิ่น
อ๋อ ลูกมาขับรถน้ำเพิ่นหนีนานหรอบ่คะ
ได้ที่เที่ยวครับที่มือ
สี่มือนี่
แม่นครับ
ที่นี่รถนี่มีปัญหามาก่อนหน้านี้บ่
บ่รู้ครับผมเพิ่งมาขับวันนี้ว่าสายมันแตกมันขันไปอัดวันนี้
จ้า
ครับ
ก็เลยสิซ่อมก่อนแต่ว่าแสดงว่ามือนี้บ่ได้ออกไปแล่นเลย
ออกกลับมาครับกลับมาบ่ายสาม
เพิ่งจะวิ่งได้จักเที่ยวมื้อนี้
วิ่งมามาถึงนี่บ่ายสาม
จ้า
ครับแล่นมืดมือเลยครับจะเข้า
อ๋อ
บ่ายสามกลับมานี่บ่ายสาม
ก็เลยเอามาซ่อม
ครับผมก็เลยซ่อม
มันเป็นจังไดคือว่าไฮดรอลิกอันนี้มันอันนี้
น้ำมันหัวยกดำที่ยกบ่ขึ้นเวลา
เวลาเขาจะเทดิน
แมน
มันยกบ่ขึ้น
แมน
ก็เลยต้องมาซ่อม
ครับ
ตั้งแต่ลูกมาขับอยู่นี่นี่บ่ทันได้เป็นแบบนี้จักเทื่อ
บ่ครับบ่ฮู้พร้อมว่ารถมันเป็นหยังแน่
โอ้จ้าจ้าจ้า
ซ้ำล่างเลยนี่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 มันตอดแล้วล่ะนี่ตอดแล้วเออมันก็ปุ๊บเลย ว่าหายอย่างพ่ออีก เพื่อเปิ้ลเอา ไปไว้นี่บ่ เกือบ
ก็ได้เขาอาจสิตัดออกก็ได้